วันนี้มีข่าวการรับสมัครนักเรียนมาฝากกันครับ จากโรงเรียนช่างฝีมือทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนวุฒิการศึกษาม.3 หรือเทียบเท่า สอบเพื่อเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ประจำปีการศึกษา 2566 ทั้งภาคปกติและภาคสมทบ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ภาคปกติสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโดยม.3 มีคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.0 เป็นชายโสดอายุ 15-18 ปีบริบูรณ์ เกิดระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2548 ถึง 31 มีนาคม 2551 มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด บิดามารดามีสัญชาติไทย ภาคสมทบสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยม.3 มีคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.0 เป็นชายโสดหรือหญิงโสด อายุไม่เกิน 22 ปี สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Website www.mtts.ac.th หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้เลย เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 66 น้องๆคนไหนสนใจ อย่าลืมมาสมัครกันนะครับ